พระเยซูคือต้นแบบของคนยามพี่น้องครับในพระธรรมวิวรณ์บันทึกว่าพระเมษโปดกที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยเป็นลูกแกะของพระเจ้าใช่ไหมพระเมษโปดกมีเขาเจ็ดเขามีดวงตาเจ็ดดวงและท่านยอห์นบันทึกเลยว่าดวงตาเจ็ดดวงนี้คือพระวิญญาณทั้งเจ็ดที่ถูกส่งออกไปทั่วทั้งโลกทำไมพระองค์มีตาเจ็ดดวงด้วยและถูกส่งไปทั้งโลกด้วยพระองค์เฝ้ามองชีวิตของท่านอยู่เสมอไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระองค์ไม่เห็นเลยพระองค์เห็นทุกอย่างในชีวิตของท่านพระองค์เฝ้ามองชีวิตของท่านพี่น้องครับเมื่อผมใคร่ครวญเรื่องนี้พวกเราก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบในทุกเวลาก่อนหน้านี้เราก็เป็นคนบาปไหว้พระกินหมูทำสิ่งชั่วร้ายมากมายพระองค์เห็นทั้งหมดแต่ผมประหลาดใจมากทั้งๆที่พระองค์เห็นทั้งหมดในชีวิตของเราว่าเราไม่สมบูรณ์แบบว่าเราอ่อนแอว่าเราล้มลงเราผิดพลาดหลายต่อหลายครั้งแต่พระองค์ทำไมยังรักเราได้ทั้งสิ่งที่เราทำไม่ดีไม่ถูกต้องทั้งในที่ลับและในที่แจ้งพระองค์เห็นไหมครับพระองค์เห็นทั้งหมดแต่พระองค์ยังรักพวกเราเหลือเกินคนยามที่แท้จริงคือใส่ความเป็นเจ้าของนี่คือเมืองของท่านนี่คือครอบครัวของท่านนี่คือคนของท่านที่ท่านรักถ้าท่านรักท่านจะปกป้องท่านจะเตือนท่านจะประกาศท่านจะเลี้ยงดูจะไม่มีวันปล่อยเขาหลุดไปนี่คือพระเยซูผู้เป็นคนยามที่ประเสริฐและเป็นต้นแบบของเราแม้แกะตัวเดียวหลงหายไปพระองค์ทิ้งทั้งเก้าสิบเก้าตัวไปตามแกะนั้นที่หลงไปเพราะว่าแกะนั้นคือของพระองค์นี่คือความรักของพระเยซูคริสต์ตบมือกับพระเยซูดังๆเลยครับดังๆดังๆเลย
เอเมน